วิธีวาดแบบเสื้อขนาดสำเร็จ 38 นิ้วนะคะ ให้เริ่มจาก วัดจากริมกระดาษลงมา 20 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ให้เป็นหมายเลข 1 ค่ะ ต่อไปวัดจากหมายเลข 1 ตรงนี้นะคะ ลงมาให้มีความยาว 35 เซนติเมตรนะคะ วัดลงมาเลยค่ะ 35 เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ให้เป็นหมายเลข 2 นะคะ ต่อไปวัดจากหมายเลข 2 ลงมา ตรงนี้นะคะ 10 เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ให้เป็นหมายเลข 3 ค่ะ ต่อไปวัดจาก จุดหมายเลข 3 ลงมา 20 เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ให้เป็นหมายเลข 4 ค่ะ ได้ 1 ถึง 4 แล้วนะคะ ต่อไปกลับไปดูที่หมายเลข 1 ค่ะ วัดจากหมายเลข 1 ตรงนี้ลงมาให้มีความยาว 17.5 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ให้เป็นหมายเลข 5 ค่ะ ต่อไปมาดูที่หมายเลข 1 อีกครั้งค่ะ วัดจากหมายเลข 1 ตรงนี้ลงมาให้มีความยาว 8.75 เซนติเมตร หรือ 8 เซนติเมตร บวกกับอีก 7 มิลครึ่งค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ให้เป็นหมายเลข 6 ค่ะ ตอนนี้ฝั่งนี้ได้ 1-6 แล้วนะคะ ต่อไปมาทำด้านนี้ เป็นคู่ขนานค่ะ วัดจากริมกระดาษค่ะลงมา 20 เซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดไว้ให้เป็นหมายเลข 1 ค่ะ ต่อไปวัดจากหมายเลข 1 ลงมา 35 เซนติเมตรนะคะ 35 เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ให้เป็นหมายเลข 2 วัดจากหมายเลข 2 ลงมา 10 เซนติเมตร ให้เป็นหมายเลข 3 ต่อไปวัดจากหมายเลข 3 ลงมา 20 เซนติเมตร มาร์กเป็นหมายเลข 4 ได้ 1 ถึง 4 แล้ว เดี๋ยวไปทำอีก 2 จุดนะคะ วัดจากจุดที่ 1 ค่ะลงมา 17.5 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดไว้ให้เป็นหมายเลข 5 ค่ะ ต่อไปวัดจากหมายเลข 1 ลงมา 8.75 เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ให้เป็นหมายเลข 6 ค่ะ ได้ 2 ข้างแล้วนะคะ ต่อไปให้ ขีดเส้นเชื่อมหากันค่ะ ให้เพื่อนๆทำตามเลยนะคะเราก็จดรายละเอียดแต่ละจุดเอาไว้เมื่อเอาไปลงใน กระดาษบลูฟนะคะก็จะได้ขนาดจริงออกมาใช้ค่ะ ในนี้ก็อาจจะเห็นว่าเบี้ยวนะคะ แต่ว่า ไม่เป็นไรนะคะเอาเป็นขนาดสมมุตินะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นว่า เวลาทำอะค่ะจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นยังไงบ้างจะได้ไม่งงนะคะเห็นภาพรวมทั้งหมด ตอนนี้ขีดเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ ชิ้นหน้า จากเส้นที่4นี้นะคะ วัดจากริมกระดาษค่ะ ที่หมายเลข4นะคะ เข้ามาทางนี้ ให้มีความยาว 24.5 เซนติเมตรค่ะมาร์กจุดเอาไว้นะคะ ให้เป็นหมายเลข7ค่ะ ต่อไปมาดูที่หมายเลข5วัดจากริมกระดาษตรงนี้ค่ะมาทางนี้ให้มีความยาว 24.5 เซนติเมตรค่ะมาร์กจุดเอาไว้ ให้เป็นหมายเลข8ค่ะ ต่อไป ลาก8และ7เชื่อมหากันให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้น มาดูที่หมายเลข2นะคะตรงเส้นตัดจุดตัดตรงนี้ที่หมายเลข2ให้เป็นหมายเลข9ค่ะและวัดจากจุดนี้เข้ามา1เซนติเมตรมาร์กจุดไว้ให้เป็นหมายเลข10นะคะ ลากหมายเลข10ไปหา8ค่ะ แล้วก็ ลากมาหา7แบบนี้นะคะ ต่อไป ดูเส้นหมายเลข5วัดจากริมกระดาษตรงนี้ค่ะเข้ามาทางนี้ มีความยาว9เซนติเมตรนะคะมาร์กจุดเอาไว้ค่ะ จุดนี้ให้ลาก มีความยาว 0.8 เซนติเมตรนะคะแล้วก็มาร์กจุดไว้ จุดด้านบนให้เป็นหมายเลข13ด้านล่างหมายเลข11นะคะ หมายเลข13ตรงนี้ลากไปหาหมายเลข1แบบนี้เลยค่ะเป็นเส้นอกสูงนะคะ ต่อไปมาดูหมายเลข2ค่ะวัดจากริมกระดาษตรงนี้มาทางนี้ ให้มีความยาว9เซนติเมตรค่ะมาร์กจุดไว้จุดนี้ให้เป็นจุดที่14ค่ะ ต่อไปมาดูหมายเลข3วัดจากริมกระดาษตรงนี้มาทางนี้ 9 เซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดไว้ แล้วเอาไม้บรรทัดมาวางค่ะ วัดจากเส้นนี้นะคะ ลงมามีความยาว 3 เซนติเมตร มาร์กจุดเอาไว้ ตรงนี้ 3 เซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดเอาไว้ จุดนี้เป็นจุดที่ 12 ค่ะ ต่อไปลากจุดที่ 11 ข้างบนลงมาค่ะ ผ่านจุดที่ 14 ลงมาหาจุดที่ 12 เลยค่ะ ที่จุดที่ 14 วัดออกไปข้างละ 1.5 เซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดเอาไว้ แล้วก็ลากลงมาหา 12 แบบนี้ค่ะ ข้างบนด้วยนะคะ ลากไปหา 11 ด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ด้านล่าง เดี๋ยวไปทำข้างบนกันต่อนะคะ ที่หมายเลข 1 วัดขึ้นไป 3 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ให้เป็นหมายเลข 18 ค่ะ ให้วัดคู่ขนานด้วยนะคะ ทางด้านนี้วัดขึ้นไป 3 เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ แล้วก็ลากเส้นเชื่อมหากันเอาไว้ค่ะ จะปล่อยให้ยาวนะคะ เลยจุดที่ 8 ตรงนี้นะคะ ออกมาทางนี้นิดนึงนะคะ ต่อไปที่หมายเลข 1 วัดจากริมกระดาษตรงนี้มาทางนี้ ให้มีความยาว 6.5 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ อันนี้ให้เป็นจุดที่ 15 นะคะ ต่อไป วัดจากจุดนี้ขึ้นไป 7 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ แล้ววัดตรวจสอบคู่ขนานทางนี้เข้าไปด้วยนะคะ ให้มีความยาว 6.5 เซนติเมตร ถ้าตรงแล้ว ก็ลากเส้นลงเชื่อมมาหาจุดที่ 15 ค่ะ จุดข้างบนนี้คือจุดที่ 16 นะคะ ตอนนี้ได้จุดคอเรียบร้อยแล้วค่ะ 16 กับ 1 ให้เอานกแก้วนะคะ ที่เขาเขียนว่า โค้งคอหน้านะคะ มาวางค่ะ แล้วก็ วาดโค้งคอหน้าเลยค่ะ วาดให้โค้งมนสวยงามนะคะ ต่อไป มาดูเส้นที่ 18 ค่ะ วัดจากริมกระดาษตรงนี้นะคะ มาทางนี้ให้มีความยาว 19 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ จุดนี้ คือจุดที่ 19 มันจะตรงกันนะคะ วัดจากตรงนี้มาทางนี้ 19 เซนติเมตรนะคะ แล้วจุดนี้ก็คือจุดที่ 19 มันบังเอิญมาตรงกันนะคะ อย่างงนะคะ เสร็จแล้ว ลากจุดที่ 19 ไปหา 16 ค่ะ ต่อไป วัดจากจุดที่ 16 ลงมา ให้มีความยาว 6.6 มิลครึ่งค่ะ มาร์กจุดไว้นะคะ ให้เป็นหมายเลข 20 ค่ะ แล้ววัดจากจุดที่ 20 ลงมาให้มีความยาว 3 เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ให้เป็นจุดที่ 21 ค่ะ ได้ 20 21 แล้วนะคะ ลากลงมาหา 13 ตรงนี้ค่ะ ต่อไปมาดูที่จุดที่ 19 เอาไม้บรรทัดมาวางนะคะ วัดลงมา 3 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้นะคะ เวลาจะขีดเส้นนะคะ ให้เอาไม้บรรทัดมาวางตั้งแต่จุดที่ 16 ลงมานะคะ ให้เป็นแนวเดียวกัน แล้วก็ลากเส้นเชื่อมมาค่ะ จุดนี้เป็นจุดที่ 22 นะคะ ต่อไปดูเส้นที่ 6 วัดจากริมกระดาษตรงนี้นะคะ มาทางนี้ให้มีความยาว 20.5 เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ ให้เป็นจุดที่ 23 ค่ะ แล้วเอานกแก้วมาวางนะคะ ให้ผ่านจุด 22 23 และ 8 พอดีนะคะ แล้วก็วาดโค้งวงแขนค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับชิ้นหน้าขนาด 38 นิ้วนะคะ ถ้ากรณีที่เราเป็นคนที่ใส่เสื้อ 38 นิ้วได้ แต่ว่าบางจุดสมมติว่าตรงช่วงบ่านะคะ เราเป็นคนตัวหนาช่วงบ่า แล้วที่อื่นนะพอดีหมดเลย อกอะไรเนี่ยพอดีหมดเลยกำลังสวยสำหรับเรานะคะ แต่ตรงนี้มันแน่นไปหน่อยนะคะ เราสามารถขยับเส้นบ่านะคะ ตรงนี้ออกมาได้นะคะ ทีละ 5 ได้นะคะ 5 เซนติเมตรได้นะคะ เพื่อให้เรารู้สึกสบายตรงนี้มากขึ้นนะคะ ช่วงบ่านะคะ สามารถปรับได้ค่ะ เมื่อเราปรับชิ้นหลังชิ้นหน้าก็ต้องปรับด้วยนะคะโอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับชิ้นหน้า ขนาด 38 นิ้วค่ะ